CST Tour ทุกที่ที่อยากไปนะจ๊ะ วันนี้แบบเสียงอาจจะอื้ออึงนิดนึงเพราะว่าแอดมินไม่สบาย วันนี้แอดมินนะมาอยู่กับพี่ทอมพี่ทอมไรเดอร์นั่นเอง วันนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวกาญจนบุรีที่อุโมงค์สามมิติเออเป็นทริปเขาเรียกว่าอะไรทริปประจำปีดีกว่า เพราะว่าปกติเนี่ยเขาก็จะมีแบบพี่ทอมเขาก็จะมีทริปใหญ่ๆเนาะปีหนึ่งหนหนึ่ง นี่ก็เป็นอีกทริปหนึ่งที่ทุกคนเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอ ถึงพี่ทอมจะบอกว่าน่าจะมาประมาณสามสิบคัน แต่เท่าที่เห็นตาเปล่าตรงนี้เกินนะคะสี่สิบห้าสิบคัน เดี๋ยววันนี้เราก็จะไปกับพวกพี่ๆเขา แล้วได้ข่าวไม่พอนะ นี่จ้าอยากเสียทีบานเบอะเลยทีเดียวเชียวถ้าจะไม่ให้รักพี่ทอมได้ยังไงล่ะจ๊ะเออ เดี๋ยวตามกันไปเลยค่ะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไปค่ะ ตอนนี้นะจ๊ะ เราใกล้ถึง อุโมงค์สามมิติแล้วอ่าวันนี้เราก็มากับพี่ทอมไรเดอร์นะจ๊ะ กับกลุ่มเขานะจ๊ะ touring วันนี้ต้องบอกเลยว่ามาเยอะมากๆ สี่สิบห้าสิบคัน ขับรถขึ้นมา ส่วนใหญ่เป็น Honda เนอะ ทางชันเวอร์เก่งกันมากๆเลยทุกคน ไปจ้า ไปรอดูกันเลย อ่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่บนอ่าเขาอยู่ในไทยแล้วนะอุโมงค์สามมิติ เห็นเล็กๆข้างล่างไหมคะตัวพ่อมดตรงนั้นไม่ใช่ใครนะคะ กลุ่ม พี่ทอมทัวริงเนาะมันก็สบายเนาะรถก็แบบก็เป็นกลุ่มเขามากเขาได้บรรยากาศเขาเขียวชอุ่มโอ้โหดู มันคือคืนไม่เหนื่อย ไม่ต้องไปแหกปากอะไรกับใครด้วย ไม่ต้องชวนใครเล่นอะไรนะคะ สบายสบายเขามีรถได้บรรทุกขึ้นมาปั๊บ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 โอ้
เราถามเลยดีกว่าอ่ะนี้ร่วมสนุกกันได้ทุกคนอ้าวควักแบงค์ออกมาควักแบงค์ออกมานะ
มาเร็วใจห้าเปล่า
แบงค์อะไรก็ได้นะครับแบงค์อะไรก็ได้
ไปรีบไปเร็วจะของรางวัลจะหมดแล้วรีบเอาฮะ
มารับไปเลย
มีมีหมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วช้าเลย หาอยู่ไงแบงค์มันเยอะ
ขอมาไม่ทันใช่ไหมโอเค เอามาครับมามามายืน
รวมรวมรวม
ยืนรวมครับ
นะต้องเอาแบงค์มามาแลกของรางวัล
เมื่อกี้เหมือนพี่เขาเห็นแบงค์ห้าร้อยเลยนะ
พันด้วยนะเมื่อกี้ ห้าร้อยเลยนะ
รู้แล้วจะยืมใครรู้แล้วจะยืมใครครับ
มาจ้ามาจ้า
มาขยับมาล้อมวงล้อมวง
ได้ด้วย
มามามา
ถ่ายรูปให้พี่การดูหน่อย
มามา
มาจริง
มาจ้ามาจ้ามาจ้า
หมอบหมอบได้ครับหมอบได้เลยไม่ใช่ไม่ใช่คุกเข่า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 ไม่ใช่หมอบ
โอเค
กดไลค์ครับกดไลค์
เย้